แน่นอนว่าเรื่องที่เกิดขึ้นส่งผลต่อความเชื่อมั่นของประเทศนะครับ ทางสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย ก็ขอให้รัฐบาลเร่งสร้างความชัดเจน เนื่องจากเกรงว่าจะกระทบต่อเศรษฐกิจของประเทศครับ นายพจน์ อร่ามวัฒนานนท์ประธานกรรมการหอการค้า หอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย ท่านบอกว่าปัจจุบันประเทศไทยอยู่ในภาวะเสี่ยง จากทั้งภาวะเศรษฐกิจ มาตรการการค้าของสหรัฐ ปัญหาภูมิรัฐศาสตร์หลายภูมิภาค และยังมีความเสี่ยงที่เป็นเรื่องของการเมืองในประเทศมาซ้ำเติมอีก ทำให้ความเชื่อมั่นมันหายไป สิ่งที่ถูกตั้งคำถามจากนี้คือนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท การเจรจา เอฟ ที เอ ไทยสหภาพยุโรป และการเจรจาการค้าไทยสหรัฐที่ยังคงค้างอยู่ จะดำเนินการอย่างไรต่อไป ดังนั้นต้องการให้การเมืองมีความชัดเจนให้เร็วที่สุดครับ
นะเพราะงั้น ถ้าความชัดเจนของภาครัฐเราไม่ชัดเจนเนี่ยนะแล้วเรื่องใหญ่ๆพวกนี้จะเดินต่ออย่างไรนะครับผมคงไม่ไปวิเคราะห์ว่าจะยุบสภาลาออกเราเราไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองแต่รู้แต่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยต้องจบ ถ้ามันไม่จบ นะฮะ โดยเร็ว และจบโดยที่ยอมรับได้ทั้งภาคประชาชนภาคสังคมนะฮะและต่างประเทศเนี่ยนะครับทั้งหมดนี่นะนะผมว่าปัญหาเราจะมีฮะคือถ้าลาออกเนี่ยปัญหาคือถ้าท่านนายกลาออกเนี่ย ตามหลักการคือทางครม.มันไปทั้งชุด ใช่ไหมฮะทีนี้ถ้าไปทั้งชุดแล้วเนี่ยนะแล้วปัญหาคือทางท่านรองนายก วิชัยกับท่านวิชัยพานิชเนี่ย เจรจาอยู่เนี่ยจะจะจะเปลี่ยนกันยังไงเพราะจะต้องเราจะตั้งใหม่ ใช่ไหมนะซึ่งจะตั้งใหม่ก็ไม่รู้เมื่อไหร่แต่ว่าตอนนี้ timing มันล็อกมาหมดละถ้าเราจบช้ากว่าแปดกรกฎาคมเก้ากรกฎาคมเราก็จะเหนื่อย นะฮะภาษีเราจะไปถึงนู่นเลยหรือเปล่านะครับถึงสามหกสามเจ็ดเลยหรือเปล่า ถูกไหมฮะงั้นอันนี้อันนี้อันนี้คือ key นะฮะว่า ถ้าลาออกก็จะมีปัญหาอันนี้นะฮะถ้ายุบสภานะครับถ้ายุบสภาเนี่ยนะฮะนะผมไม่ได้บอกว่ายุบนะถ้ายุบสภานะครับอย่างน้อยก็คือรักษาการ นะฮะจนกว่าจะเลือกตั้งใหม่ก็โอเคก็ก็ ทาง ทางทีมครม.ก็ยังอยู่ในการทำงานต่อได้ในช่วงที่เราเลือกตั้งก็อาจจะมีเวลาอีก สองสาม เดือนสี่เดือนในการที่จะทำตรงนี้มันเคลียร์ภาพชัดเจนก่อน